สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้วันพุธที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันสิบเจ็ด นะครับ อยู่กับบายชูวิทางอาร์เซนอลดีครับ สำหรับข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรอาร์เซนอลวันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมาอัปเดตให้ฟังกันหลายเรื่องเหมือนกันนะครับ คงจะต้องเริ่มต้นด้วยข่าวน่ายินดีนี้ก่อนนะครับ มาร์ติน โอเดการ์ดได้รับอนุญาตให้เดินทางกลับมาสู่ต้นสังกัดอย่างอาร์เซนอลนะครับ เพื่อที่จะเรียกความฟิตให้กลับมาเต็มถังหลังจากได้มีการบินไป ยังออสโลนะครับ เพื่อเก็บตัวกับทัพนักเตะนอร์เวย์ที่เตรียมแข่งขันเนชั่นลีกที่จะพบกับสโลวีเนีย แล้วก็ต่อด้วยคาซัคสถานในช่วง สอง สัปดาห์นี้นะครับ โดยสตาเล่โซบัคเคนกุนซือของนอร์เวย์เนี่ยเปิดเผยว่าพวกเขามีแผนที่จะตัดสินใจในช่วง สองสาม วันนี้นะครับแต่ว่าจะให้มาร์ติน โอเดการ์ดเนี่ยมีส่วนร่วมกับสองเกมนี้มากน้อยขนาดไหน หลังจากแข้งวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้เนี่ยเพิ่งจะหายเจ็บจากการ เล่นให้กับทีมชาตินะครับ ในเกมเจอกับออสเตรีย แล้วก็ได้ มีโอกาสลงเล่นให้กับอาร์เซนอลไป เก้าสิบห้า นาทีนะครับ ในเกมเจอกับเชลซีเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แม้ว่าก่อนหน้านั้นจะลงเล่นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับอินเตอร์มิลาน แต่ก็อย่าเรียกว่าลงเล่นเลยดีกว่านะครับ ลงไปในช่วงทดเจ็บก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนอกจากผลในเชิงจิตวิทยานะครับ ที่ทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยได้สบายใจว่ากัปตันทีมของพวกเขาเนี่ยได้กลับมาแล้วนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางทีมชาตินอร์เวย์พิจารณาแล้วนะครับ ว่าจะปล่อยให้มาร์ติน โอเดการ์ดเนี่ยถอนตัวออกจากทีมชาติไปนะครับ เพื่อที่จะให้เจ้าตัวเนี่ยกลับมาฟิตพร้อมสมบูรณ์นะครับ โดยทีมชาตินอร์เวย์เนี่ยประเมินความพร้อมของเขานะครับ ก่อนจะตัดสินใจว่าให้เขาได้พักในเบรกทีมชาติรอบนี้ไป เพื่อให้ได้ฟื้นฟูสภาพร่างกายกลับมาให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ โดยในส่วนของมาร์ติน โอเดการ์ดเนี่ยก็ได้เปิดเผยนะครับว่าเขาเนี่ยผ่านการซ้อมมายาวนานพอสมควรนะครับ แล้วก็ตลอด เก้า สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแทบจะไม่ได้เล่นฟุตบอล ในเกมแบบจริงๆจังๆนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติที่ร่างกายของเขาจะยังไม่สมบูรณ์ ยังไงก็ตามเจ้าตัวเนี่ยหวังว่าเพื่อนร่วมทีมชาติเนี่ยจะทำผลงานออกมาได้ดีนะครับ โดยส่วนตัวเขารักที่จะเล่นให้กับทีมชาตินอร์เวย์อยู่แล้ว แล้วก็หวังว่าจะได้กลับมาลงเล่นให้กับทีมชาติอีกในเร็วๆนี้นะครับ โดยปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยก็สามารถประคับประคองสถานการณ์ได้ดีพอสมควรนะครับ ในช่วงที่ไม่มีมาร์ติน โอเดการ์ดโดยเก็บชัยชนะไปได้ สาม จาก สี่ เกมแรกที่ไม่มีเขานะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามในช่วงหลังเนี่ยผลงานมันก็เริ่มแกว่งนะครับ ก็ยังดีที่มาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ยไม่ร้างสนามไปนานกว่านี้นะครับ จากนี้ไปหลังเบรกทีมชาติ เจ้าตัวก็จะได้มีโอกาสลงช่วยอาร์เซนอลอย่างเต็มที่นะครับ โดยเฉพาะในช่วงปลายปีเนี่ยโปรแกรมจะชุกมากนะครับ โดยอาร์เซนอลจะเริ่มกลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ ด้วยการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Nottingham Forest ซึ่งก็ต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่แข็งแกร่งมากในฤดูกาลนี้นะครับ ตอนนี้ก็มี สิบเก้า แต้มเท่ากับอาร์เซนอลด้วย นอกจากนี้นะครับในส่วนของ ดีแคนไรซ์แล้วก็บูโยซาก้าเนี่ยก็ได้รับอนุญาตให้ถอนตัวจากทีมชาตินะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวที่น่าจะทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลสบายใจนะ ไม่ต้องมานั่งลุ้นว่าหลังจากกลับจากทีมชาติรอบนี้เนี่ยจะมีนักเตะ key man คนไหนเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บกลับมาอีกมากน้อยขนาดไหนยังไงหรือไม่นะครับ โดยดีแคนไรซ์เนี่ยก็ได้รับอาการบาดเจ็บนะครับ ตามข่าวก่อนหน้านี้บอกว่าเป็นที่นิ้วเท้า แล้วก็ลงเล่นได้ไม่เต็มเกมนะครับกับเชลซี ส่วนบูโยซาก้าก็ถูกถอดออกระหว่างเกมนะครับ โดยเจ้าตัวเนี่ยเล่นต่อไม่ไหวนะครับ หลังจากที่ถูกมาร์คโคคูเรย่าเนี่ยเข้าสกัดหนักหน่วงนะครับ ก็ต้องติดตามกันว่าทั้งคู่เนี่ยจะต้องพักยาวขนาดไหนนะครับ แต่ก็หวังว่าจะกลับมาช่วยทีมได้นะครับ ในเกมที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Nottingham Forest ในช่วง หลังเบรกทีมชาตินะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวจะมีเกมกับ Manchester United ของรูเบน อโมริมนะครับ เฮดโค้ชคนใหม่ของ Manchester United ซึ่งก็มีผลงานที่ยอดเยี่ยมกับ Sporting Lisbon พูดถึง Sporting Lisbon นะครับ ตอนนี้ก็มีข่าวว่าพวกเขาเนี่ยพร้อมนะครับที่จะปล่อยนักเตะตัวเก่งของพวกเขาอย่างวิกเตอร์ เกลเกเรสนะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับเป็นกองหน้าตัวเป้าหมายของอาร์เซนอลมาอย่างยาวนานนะครับ โดยเฟเดริโก วารันดัส ประธานสโมสร Sporting Lisbon เนี่ยยืนยันว่าพวกเขาพร้อมที่จะปล่อยวิกเตอร์ เกลเกเรสนะครับ หากว่ามีทีมที่พร้อมจะยื่นข้อเสนอระดับค่าฉีกสัญญานะครับ ซึ่งเกลเกเรสเนี่ยก็กลายเป็นนักเตะที่เนื้อหอมมากนะครับในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ก็น่าจะยังเนื้อหอมต่อไปนะครับ หลังโชว์ฟอร์มได้ร้อนแรงโดยยิงไป ยี่สิบสาม ประตูนะครับจาก สิบแปด นัดในฤดูกาลนี้รวมถึงแฮตทริกที่ยิงใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วย โดยในช่วงนี้เนี่ยเจ้าตัวถูกคาดหมายนะครับว่าจะย้ายตามรูเบน อโมริมไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่ากุนซือชาวโปรตุเกสเนี่ยก็ยืนยันว่าเขาจะไม่ดึงนักเตะจาก Sporting Lisbon ไปร่วมทีมในช่วงฤดูหนาวนี้นะครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับทางประธานสโมสร Sporting Lisbon ที่ พูดถึงโอกาสการย้ายทีมของหัวหอกทีมชาติสวีเดนวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้นะครับว่าเขาไม่สามารถสัญญาอะไรได้เลยนะครับโดยถ้าหากมีสโมสรที่ยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาแล้วเคียวเกเรสเองอยากจะย้ายทีมด้วยเนี่ยเขาก็พร้อมจะปล่อยตัวนะครับแต่ว่าเขาไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับโดยสื่ออย่าง The Times นะครับก็ได้มีการคาดการณ์ว่า Sporting Lisbon เนี่ยพร้อมที่จะพิจารณาข้อเสนอซื้อตัวนักเตะรายนี้ที่ราวๆ หกสิบสาม ล้านปอนด์นะครับในช่วงซัมเมอร์หน้าถึงแม้ว่าค่าฉีกสัญญาของเจ้าตัวเนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบสี่ ล้านปอนด์ก็ตามแต่ว่าถ้าต้องถึงซัมเมอร์หน้าเนี่ยเกรงว่าจะไม่ทันอกทันใจของแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับที่ต้องการจะเห็นทีมเนี่ยปรับปรุงฟอร์มการยิงประตูโดยด่วนนะครับหลังจากที่ยิงได้แค่ประตูเดียวในช่วงสามนัดที่ผ่านมานะครับยังไงก็ตามนะครับมีข่าวที่น่าตื่นเต้นอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่รายงานมาจากสื่อตุรกีนะครับอย่างซาบ้าโดยสาระสำคัญเนี่ยก็ประมาณว่ามาริโอบรังโกผู้อำนวยการกีฬาของเฟเนบาเช่เนี่ยได้ข้อมูลมานะครับว่าจิโอวานนี่มาน่าผู้อำนวยการกีฬาของทางนาโปลีเนี่ยได้เปิดเผยราคาของทางวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับกองหน้าตัวเก่งของพวกเขาที่ตอนนี้เนี่ยถูกยืมตัวไปเล่นกับกาลาตาสรายนะครับในลีกสูงสุดของตุรกีว่าพวกเขาเนี่ยพร้อมที่จะตอบรับข้อเสนอราวๆ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรหรือว่า หกสิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์นะครับสำหรับทีมที่ต้องการจะใช้บริการของกองหน้าตัวเก่งของพวกเขารายนี้โดยจะเปิดโอกาสให้ทีมที่ยอมจ่ายเงินก้อนแรกราวๆ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์หรือว่า ยี่สิบห้า ล้านยูโรได้พูดคุยในรายละเอียดกันนะครับโดยผลงานของวิกเตอร์โอซิมเฮนในซูเปอร์ลีกของตุรกีเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับตอนนี้เนี่ยก็ลงเล่นไปแล้ว เก้า นัดนะครับให้กับทีมยักษ์ใหญ่ของ ตุรกีแล้วก็ยิงได้ แปด ประตูนะครับแล้วก็มี สี่ แอสซิสต์ด้วยและตามข่าวเนี่ยเจ้าตัวก็ได้รับความสนใจจากทั้งอาร์เซนอล นิวคาสเซิลยูไนเต็ด เชลซี แล้วก็อัลอีฮาวจากซาอุดิอาระเบียนะครับโดยสื่อเนี่ยรายงานว่าอาร์เซนอลได้ติดต่อไปทางนาโปลีแล้วด้วยนะครับเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการที่จะดึงนักเตะรายนี้มาร่วมทีมนะครับซึ่งถ้าหากว่าจะมีกองหน้าสักคนระดับท็อปที่จะมีโอกาสย้ายเข้ามาร่วมทีมอาร์เซนอลสูงหน่อยนะครับโดยส่วนตัวมองว่าก็น่าจะเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยแหละนะครับเพราะว่าด้วยราคาด้วยศักยภาพด้วยสถานการณ์ความต้องการในการย้ายทีมความต้องการในการขายทุกอย่างมันดูลงตัวนะครับมันอยู่ที่อาร์เซนอลอย่างเดียวเลยว่าพร้อมที่จะให้โอกาสนักเตะรายนี้เข้ามาอยู่ในทีมหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีกระแสมาว่าอาร์เตต้าเนี่ยน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ character ของทางโอซิมเฮนเองนะครับเกรงว่าจะทำให้ส่งผลในทางลบกับบรรยากาศของทีมอะไรทำนองนั้น ก็หวังว่าด้วยสถานการณ์ปืนฝืดของอาร์เซนอลในช่วงเวลานี้แล้วก็โอกาสในการลุ้นแชมป์เนี่ยมันริบหรี่เต็มทีแล้วเนี่ยมิเกล อาร์เตต้าจะยอมลดอัตราความเป็นตัวตนของตัวเองลงบางส่วนนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้กองหน้าตัวเป้าธรรมชาติแล้วก็ศักยภาพสูงอย่างวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยได้เข้ามายกระดับการทำประตูของทีมนะครับเอาละสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ